อีปริกกับไอ้จวงจะจิ้นกันเองหรือเปล่า จิ้นไหมคะแม่ <laughs> รอดูในเรื่องพิยาและก็น้องก้าวสรวิทย์ค่ะ น้องเฟย์ชินทัพดวงแก้วค่ะ ก็คือแต่งตัวแรงสุดแล้ว แฮชแท็กทันเฟย์มาแล้วนะเคมีคู่นี้ ถามฝ่าย costume มาว่าทำไมดูนุ่งน้อยห่มน้อยนะคะ ทันเฟย์ค่ะ เขาบอกว่าตัวจริงเนี่ยเป็นคู่กัดกันก็กัดกันเหรอ ไม่กัด เอารักกันรักกันโอเคและในเรื่องรักกันไหม คอยดูนะคะเก็บภาพเก็บภาพ และแม่ป้อมนะคะหม่อมหลวงขวัญทิพย์เทวกุล เห็นจากสายตาที่มองกันแล้ว ต้องเป็นคู่ที่หวานแหววในเรื่องแน่นอน
ขอหลบข้างหลังหน่อยนะ เพราะว่าเพิ่งไปทำดูโอมาโดนแดดไม่ได้
ดูโอเลเซอร์มานะคะ เพื่อเรื่องนี้เลยนะคะ ออกยาโหราธิบดีและแม่นางจำปาค่ะ คือในเรื่องเนี่ยก็จะเป็นพ่อแม่ของน้องออกัสที่เล่นเป็นพ่อเดชนั่นเองนะคะ ไม่รู้ว่าแม่นางจำปาจะทำกับข้าวเก่งเหมือน character ตัวจริงของเชฟป้อมหรือเปล่านะคะ ต้องดูในเรื่องนะคะ ขอบคุณค่ะ และเวอร์ชันที่เรื่องมาคู่กับพ่อวาดค่ะขอเสียงต้อนรับน้องณนภัสวิไกรุ่งโรจน์ค่ะ รับบทเป็นพ่อเรือง หรือว่าออกหมื่นเรืองราชภักดี แล้วก็เป็นเรืองริชนะคะ อันนี้เป็นชื่อในชาติปัจจุบัน ส่วนพ่อวาดค่ะ คือน้องวินธนพลเสรีค่ะ ค่อยเห็นน้องณเล่นวายสักเท่าไหร่ หรือว่าจะมีคู่จิ้นประจำตัวอาจจะเห็นน้อยณวินมาแล้วนะคะ น่ารักเหมาะสมกันมากเลยนะคะ แล้วก็พ่อวาดค่ะ ขอบคุณค่ะแหมคุณนี้จะเป็นคู่หวานอีกคู่หนึ่งในเรื่องนะคะ พี่สาวมาก่อนเลยนะคะ ถ่ายเดี่ยวไปก่อนนะคะ เราไม่ให้เทียบคู่กันนะคะ เดี๋ยวจะเป็นการประชันกันค่ะขอเดี่ยวก่อน ก็เป็นที่ฮือฮาจริงๆ boy love เรื่องนี้เนี่ยเราเห็นเราเน้นเป็นชายชายใช่ไหมเรามีคู่ผู้หญิง เอ๊ะ คู่หรือเปล่า มารีอีมอนะคะแหมชุดจัดเต็มมากนะคะ ที่หลายคนบอกคาดไม่ถึงเหมือนกันนะคะระดับนางงาม อีกคนหนึ่งเป็นระดับนางเอกนะคะ นางงามนางเอกประชันกันจะยังไงนะคะ เดี๋ยวขอคู่นี้ถ่ายคู่กันระหว่างมารีกีมาและท้าวศรีจุลาลักษณ์ค่ะประชันกันไปเลยนะคะ อาจจะต้องเฉลยเลยว่าจริงๆแล้วในเรื่องไม่ใช่คู่จิ้นนะคะ พูดเล่นค่ะ อาจจะไม่ได้เจอกันอีกเลย เพราะว่าเขามีคู่ของเขาเขียนมาเป็นชื่อแบบ rich แบบ rich ภาษาอังกฤษเลยอะแบบเดียวก่อน เดี๋ยวเราค่อยจับคู่ให้นะคะ แหมมาเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ดูเหงาเหงาเนาะเราต้องจับคู่กันเลยหรือเปล่านะ ขอให้พี่ๆสื่อถ่ายรูปน้องออกัส และอีกคนหนึ่งพ่อแก้วค่ะ น้องเล้งธนพลอู่สินทรัพย์ ไทยเดียวก่อนค่ะ และเดี๋ยวให้น้องออกัสเข้าไป ดูเคมีเที่ยวแตกเลยนะคะ #ออกัสเล้งมาแล้วนะคะ มีหวีดได้ไงนะคะ มาแรงด้วย คือเวอร์ชันผู้หญิงเนี่ยเป็นแม่การะเกดเวอร์ชันอยู่ในโลโก้ของละครบุพเพสันนิวาสของเราด้วย เป็นงาน detail ที่ทีมงานเราตั้งใจใส่ลงไปนะคะ เสิร์ฟเขาเสิร์ฟนะ ถ้าพี่ๆสื่อโอเคแล้วขอเข้าคู่กันหน่อยได้ไหมคะคู่นี้ คู่เอกของเรานะคะ เขาไม่ให้เข้านะคะเอาการน้องเล้งเขาไม่ให้เข้านะคะ <laughs> เอามาคู่กันค่ะออกัสเล้งนะคะ เลย 10 องศาได้เลยนะคะ คู่สำคัญของเราค่ะคู่เอกของบุพเพสันนิวาสนะคะ
ขอกล้องนี้ด้วยนะกล้องนี้นะหนึ่งสองสาม โอเคจ้า
พ่อเดช ค่ะฝั่งนี้ได้หรือยังคะสักหน่อยนะคะ ซ้ายขวาหน้าหลังไปเลย โอเคเรียบร้อยนะคะสื่อโอเคนะ เรียบร้อยค่ะ และนั่นคือเหล่านักแสดงนำของเรื่องนะคะ ทุกคน
ข้าพเจ้าขอนมัสการ16ชั้นฟ้า15ชั้นดินนมัสการท้าวมหาพระนมัสการพระนารายณ์มหาราชาบุเบวโส นมัสการพระพิรุณเทวยังจุตินมัสการพระเพิงเทวยังโหตุโกนมะจำศีลอยู่ในถ้ำคูหาสวรรค์ผู้ทรงศีลเทวยังโหตุโคนมะเอาชัยเมื่อมาสมขอสมความปรารถนา วันนมัสการดุรังสามหาพรหมสวรรค์นะพรหมสวรรค์นมัสการดุสิตมหาพรหมสวรรค์80,000โลกธาตุเทวดาทั้ง
นึกว่าจะหันหน้าเข้ามารับ
ผู้ว่านัง
ใช่ไหม
ยังพันเตข้าพเจ้าทั้งหลายเป็นมีมาเทวโตนังข้าพเจ้าชื่อ ประสบความสำเร็จสมความปรารถนาได้เงินได้ทองเววาโสกตาอุลานังผู้กับ เทวานังโหตุโกนามาได้ทำพิธีบวงสรวงเทวมหาราชาบวงสรวงมหาภุมมากมามิหังพันเตปาโมกังพระเทวานังพานุราสิการิยะเทวายังโหตุโกนามะมหาราบุญคุณติสพันบุญ พระเทวายังโหตุโกนามาพุ่มกับของเทวายังโหตุโกนามาพันเตเดพันเตบุเพสันนิวาเทวายังปัตวานมหาบวงสรวงบูชา
อยู่วงการมาอย่าไป
เทวดายังพันเตเดชวรมีบุเพสันนิวาเทวายังโหตุโกนามาโหชาบุเพวาโสกตาอุรุรานังบุเพสิเรียสัจยังภิกขเววามุตตังยาปมังโหตุปัสสวาจมหาบวงสรวงบูชาบุพเพเทวายังพันเตนามาโสวังยังมหาราชาบุพเพขอให้ประสบความสำเร็จพันเตข้าพเจ้าทั้งหลายเป็นทีมงานนักแสดงเอาฤกษ์เอาชัย
ทำอะไรให้มันเยอะแยะ
อิวะนัง ซีรีส์เรื่อง ขอให้ประสบความสำเร็จได้เงิน อิวาปมังยังพันเตข้าพเจ้าเตติอริยสัจจังภิกขเววางมุตตังยาปมังโหตุมุตตังเทวานามาวิหังพันเตปาโมกังเทวดายังพันเตเดชบารมีโสจักขะอุมหังโมนามาวิหังพันเตปาโมกัง ยังพันเตนามาโสวังยังมหาราชาบุเพวาโสกตาอุรานังอุมเหติอริยสัจจัง
อย่างไรและเรื่องโดนเปรียบเทียบน่าจะเป็นสิ่งที่คุณอยากรู้ค่ะ
โอ้โหคำถามรัวมาก
รวมเลยค่ะ
โอเคครับ ก่อนอื่นในนามของ Century UU Thailand นะครับ ต้องขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านขอบคุณคุณลอมแพงครับ วันนี้คุณลอมแพงไม่ได้มาเนาะครับ ก็ขอบคุณคุณลอมแพงมากๆที่เชื่อมั่นว่าสามารถทำออกมาได้ตีความได้ออกมาอีกแบบในรูปแบบหนึ่ง แล้วก็ขอบคุณพี่ใหม่ภวัตครับ ที่ให้เกียรติมาร่วม challenge นี้ในการกำกับแล้วก็ตีความในอีกแบบหนึ่งออกไปนะครับ และที่สำคัญก็คือขอบคุณนักแสดงทุกคนเลยครับ ที่ให้เกียรติมาร่วมโปรเจกต์นี้รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากแล้วก็ดีใจมากว่าส่วนผสมหลาย ๆ อย่างเนาะเป็นภาพที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ก็รู้สึกว่าดีใจรู้สึกปลื้มมากครับที่ทุกคนมาร่วมโปรเจกต์นี้ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็พี่ ๆ สื่อมวลชน สปอนเซอร์ แล้วก็รวมถึงคุณวิบูลย์ช่อง 3 นะครับที่ ให้ความเอ็นดูกับโปรเจกต์นี้ แล้วก็รู้สึกว่าเห็นแนวทางที่จะสามารถทำออกมาให้มันแตกต่าง แล้วก็ในอีกมุมที่แตกต่างออกไปได้ครับผม ซึ่งคำถามขออีกรอบครับ
ตอบยังไงดีกับการที่ถูกจับตาว่าจะถูกเปรียบเทียบแน่นอนกับเวอร์ชันแรกค่ะ
โอเค ก็ผมว่าไม่ว่าจะทำโปรเจกต์ไหนเนี่ยมันก็น่าจะถูกเปรียบเทียบถูกจับตามองอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติว่าไม่ว่าจะทำสิ่งใหม่สิ่งเก่ามันก็มีสิ่งเปรียบเทียบอยู่แล้ว แต่คราวนี้พอมันเริ่มมีกระแสมากยิ่งขึ้น จากที่เราตอนแรกจะทำให้เต็มร้อยพอมันมีกระแสที่ดีมาก มันก็ทำให้นักแสดงทีมงานทุกคนใจฟูมากครับ มันก็เลยรู้สึกตอนนี้ไม่ได้อยากทำแค่เต็มร้อยอยากทำให้150 200ให้มันดีๆยิ่งขึ้นไปครับ
ค่ะมาที่พี่ใหม่บ้างผู้กับผู้มีประสบการณ์มาก่อนนะคะมีความเป็น
ครับ
boy love ค่ะกดดันไหมพี่ใหม่
ถามว่ากดดันไหมก็กดดัน ต้องบอกว่ากดดัน เพราะว่าด้วยการที่เราทำงานซ้ำของตัวเอง ในขณะที่เวอร์ชันเดิมทุกคนก็ให้การยอมรับมาก เพราะฉะนั้นเวอร์ชันใหม่ที่เราจะตีความกันใหม่ มันทำให้ผมระวังตัวเยอะขึ้น ยอมรับทุกคอมเมนต์ทุกการติชม ผมเชื่อว่าทุกคนรักบุพเพสันนิวาสแล้วผมก็จะทำให้ ภายใต้แรงกดดันนี่แหละทำให้งานออกมาดู และทุกคนจะได้ดูคอนเทนต์ใหม่ๆของบุพเพสันนิวาสอันนี้ครับ
ค่ะมาน้องออกัสบ้างเป็นพระเอกมีอะไรต้องทำการบ้านเป็นพิเศษ
ครับ อ๋อเรื่องการบ้านเหรอครับ
น้องออกัสใกล้ใหม่ได้เลย
อ๋อ สลับกัน ของการน่าจะเป็นเรื่องของ ภาษามากกว่า ซึ่งเป็นภาษาของสมัยก่อนเนาะซึ่งเราก็ไม่ค่อยชินเท่าไหร่ คือนอกจากที่จะใช้ความเข้าใจในการแสดงแล้วยังต้องใช้ความจำเข้ามาด้วย ก็เลยรู้สึกว่าตอนถ่ายเนี่ยเราต้องมีสมาธิแล้วก็ ต้องโฟกัสแยกประสาทค่อนข้างเยอะครับ ใช่ครับ
เป็นอีกบทที่ประสบความสำเร็จมากกดดันไหม
กดดันไหม ก็จริงๆก็ ไม่ขนาดนั้นครับใช่ เพราะว่าด้วยเราก็ทำหน้าที่เต็มที่อะครับ ในฐานะนักแสดงเราก็พยายามที่จะเป็นตัวละครให้ได้มากที่สุด แล้วก็ดึงเข้าใจความต้องการของตัวละคร แล้วก็พยายามให้ซีนนั้นมันออกมา สมบูรณ์แบบมากที่สุดครับผม
เอามาคู่ของเราบ้างน้องเล้งเป็นพ่อแก้วหรือว่ากระเกดในจักรวาลแบบ
ครับ
GL เนาะ
ครับ
รู้สึกยังไงความท้าทายคืออะไร
รู้สึกยังไงล่ะครับ อย่างอื่นก่อนอื่นเลยก็ รู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่ได้รับบทที่ดีขนาดนี้ เพราะว่าทุกคนก็น่าจะได้รู้นะครับ ว่าบุพเพสันนิวาสแบบเป็นเรื่องที่ คล้ายๆกับเป็นสมบัติของชาติไทยหนึ่งอันเลยอะไรอย่างเงี้ยครับในฐานะนวนิยาย ผมก็รู้สึกว่าดีใจที่ได้รับบทนี้ที่เราจะได้สามารถ เอาศักยภาพของเรามา represent สิ่งนี้ในอีกแบบหนึ่งเพราะว่าจากที่ผมได้ทำการบ้านมาได้เล่นบทพ่อแก้วอะครับ ก็รู้สึกว่า ตัวบทพ่อแก้วอ่ะสามารถ โชว์ในหลาย ๆ มุม ให้คนในหลาย ๆ target ได้แบบ ได้กว้างมากขึ้นนะครับ เราสามารถแบบ represent ประเทศไทย หรือว่า represent ความเป็นไทยประวัติศาสตร์ไทยได้ในหลาย ๆ มุม ผมก็รู้สึกว่า ส่วนนี้เป็นส่วนที่สำคัญและผมอยากจะโฟกัสในการที่จะทำออกมาให้ได้ดี แล้วก็สื่อสารออกไป ให้ทุกคนชอบครับ
โอเค ค่ะอ่ะน้องนะน้องนะเป็นยังไงมายังไงเล่น BL มีคนบอกว่าก็เซอร์ไพรส์อยู่
ครับผม ก็เป็นประสบการณ์การแสดงใหม่ๆละกันครับ จริงๆก็แอบโผล่ๆแวบๆใน BL มาก่อนหน้านี้แล้ว แต่ว่าก็อาจจะเป็นครั้งแรกที่มีคู่ออกงานด้วย ต่อไปนี้ จะไม่เหงาแล้ว
ไม่อยาก
ก่อนหน้านี้ออกงานคนเดียวจะเหงาๆนิดนึง
ไหนๆคู่อยู่ไหนคู่อยู่ไหน พูดถึงการเล่นคู่นิดนึง
คุณวินครับ ก็ พูดเลย ก็คือตั้งแต่ที่รู้จักกันมาครับรู้สึกว่า เป็นคนที่ เราเข้ากันได้หลาย ๆ อย่างมาก ๆ เลยในฐานะที่นอกเหนือการแสดงอะนะครับ รู้สึกว่ามีกิจกรรมหลาย ๆ อย่างที่เป็นไลฟ์สไตล์ที่เข้ากันได้ดีมาก ๆ เลยอะส่วนตัว มีอะไรอยากพูดไหมครับ
ไม่มีอะไรครับแค่อยากจะบอกว่าดีใจมากๆครับที่มีเขาเป็นคู่ด้วย
โอ้โห
เอามารุ่นใหญ่หน่อยได้ไหมลุงลงอยู่ไหนคะลุงลง
ลงไม่ได้อีกแล้ว
มาแต่เสียงตัวอยู่ไหน
มาก็เลยโดนแดดไม่ได้ลุงลงเข้าไปนะคะลุงลงค่ะ นะคะลุงลงว่าออกยาโหราธิบดีเวอร์ชัน BL มันเป็นยังไงอยู่ไหนเลยเนี่ย
เนี่ย
เข้าซีนค่ะเข้าซีน
เชิญเลยครับ
เอา เลยนะคะเป็นไงคะเวอร์ชัน BL
ตอนแรกเขาให้เล่นเพลงแม่จำปา แต่ว่าพอแม่จำปาเชฟป้อมเล่นแล้ว ก็เลยต้องมาเล่นเพลงออกยาโหราธิบดี
ออกยาคือเสียงอย่างนี้เลยในเรื่อง
ใช่ เขาเล่นตามพี่ที่พี่ใหม่บอก แต่ยากเพราะว่าไม่เคยเล่น เพราะภาษามันยาก เดี๋ยวออกมาก็จะรู้เองว่าภาษามันยากยังไง แต่ว่าชอบตรงมีดราม่า ร้องไห้ไปแล้ว ร้องแบบสั่งได้ บางคนคิดว่าเจ๊เล่น ร้องไม่ได้ แต่สุดท้ายเจ๊ก็หลั่งน้ำตามาเพียบเลย ก็เล่นได้
นะครับ
จริงไหมคะเจ๊ป้อม
จริงค่ะจริงค่ะ
นี่ก็ร้องคู่กัน
ร้องคู่กันแล้วก็ด้วยความที่
อะไรนะคะ
ร้องเพลงเหรอคะ
ไม่ต้องเล่น
ขอโทษ แม่นางจำปาค่ะจักรวาลนี้นี่เซอร์ไพรส์อะไรยังไง
ก็เซอร์ไพรส์อย่างแรกเลยค่ะ คนข้างๆเนี่ย เซอร์ไพรส์ตลอดทุกฉาก นอกบทตลอดแล้วเราก็ต้องกลั้นหัวเราะตลอดเวลานะคะ แล้วก็ที่เซอร์ไพรส์ก็คือว่า ขอบคุณทีมงานที่หันมาเลือกเราให้เล่นบทนี้ ซึ่งเอาจริงผ่านการแสดงมาบ้าง แต่ไม่เคยเจอละครพีเรียดเลยนะคะ แล้วก็เล่นในบทที่ว่ามีทั้งสนุกสนานตลกเสร็จดราม่าอย่างพี่ลงว่า และดราม่าจริงจังนะคะ ต้องรอดู
ไม่ตลกใช่ไหมคะไม่ตลก
ฉากดราม่าจัดไปตลกอะไรเธอ ให้มันรู้เวลาบ้าง
อ๋อเปลี่ยนคนเลยดีกว่าค่ะ
โอเคหลบแหลกได้แล้วใช่ไหม ขอบคุณมาก
เล่นเป็นอะไรนะ
ท้าวศรีจุฬาลักษณ์ค่ะ ค่ะ แต่ว่าถ้าในเวอร์ชั่นก่อนที่คนถามถึงเนี่ยก็จะไม่มีท้าวศรีจุฬาลักษณ์นะคะ ก็เวอร์ชันนี้พี่ใหม่ก็เพิ่มบทนี้ขึ้นมาค่ะ ค่ะ
แล้วเป็นไงคะยากไหมคะ
เป็น อาจเป็นการตีความ แบบ ตีความแบบ ใหม่ละกันค่ะ คืออาจคนดูเนี่ยอาจจะเคยได้เห็นท่านในเรื่องอื่น ๆ แต่ว่าในเรื่องนี้ก็จะเป็นการตีความท่านออกมาแบบใหม่ค่ะค่ะ
มีสื่อกระซิบถามมาว่าคู่กับแอนนาหรือเปล่า ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
เดี๋ยวอยากรู้คู่ของที่สามไหมฮะ มีทั้งหมด3คน
แต่ว่าขอไม่ spoil ว่าคู่ใคร เดี๋ยวก่อนนะคู่ ผู้ชายเยอะ
อันนี้คือผู้ชายของ
อันนี้ไม่ spoil
อันนี้ไม่ spoil ไม่ spoil ค่ะ อันนี้คือผู้ชายของท้าวศรีจุฬาลักษณ์ค่ะ
ใช้เยอะมาก
ก็คือบทนี้เรามีเสน่ห์มาก
ไม่กล้าพูด
ไม่กล้า
กลัวโดนแซว
คือ
ค่ะใช่
สวยขนาดนี้ก็ต้องแบบมีเยอะขนาดนี้แหละครับ
ขอให้สิมาริกิมาอีกคนนึงมาเร็วมาเร็ว ก็คือเป็นบทบาทที่ท้าทายยังไง
มากค่ะ เพราะว่าตามประวัติศาสตร์มาริกิมาก็คือเป็นผู้หญิงที่เก่งในเรื่องของการทำอาหาร โดยเฉพาะขนม
แล้ว
ในเรื่องของเวฟหรือเปล่าคะ <laughs> แล้วก็มีนิดนึงค่ะ แต่ว่าก็ต้องใช้ทักษะค่อนข้างสูงค่ะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ท้าทายมากๆค่ะ
นะคะซึ่งเราก็เป็นฝรั่งอยู่แล้วด้วย
ก็อาจจะต้องถามคุณหมอว่าเขาทำหนูเป็นแนวไหนอะไรเล่น <laughs> ก็มีความนิดนึงเพราะว่าคุณพ่อมีความเป็นลูกครึ่งหนูก็ได้เซี่ยวมานิดนึงค่ะ ก็ดีใจที่มีโอกาสได้รับบทนี้ เพราะว่าไม่ใช่แค่ในเรื่องของ character ข้างนอกที่เหมือนค่ะหนูว่ามันมีอะไรบางอย่างที่แบบเป็นข้างในที่เราเหมือนกันค่ะ ทุกคนต้องคอยดู
เอาเราติดตามนะคะพี่ๆสื่อเปิดให้พี่ๆสื่อได้ถามคำถามกันค่ะ
ตี
มีไหมมีไหมยิงได้เลยยิงได้เลย
รีบเลย
โอเคแล้วเนาะ
โอเค
งั้นเรารวมโอเคแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะแยกเป็นนะคะ ตัวเอกของเราค่ะ คู่อากาศเลนค่ะ